เรียกว่างานนี้ทำเอาแฮชแท็กเขมจิราต้องรอดตอนพิเศษฮอตติดเทรนด์ X เลยค่ะ
เพราะล่าสุดในงานไอฉีอีก็ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าจะมีเขมจิราตอนพิเศษเร็วๆนี้ซึ่งรับชมผ่านทางแอปไอฉีอีเรียกว่างานนี้ก็ทำเอาแฟนๆต่างฮือฮาตื่นเต้นและอดใจรอดูไม่ไหวแล้วค่ะนอกจากนี้เขมจิราต้องรอดก็ยังได้รับรางวัล Phenomenal of เขมจิราต้องรอดงานของทางไอฉีอีอีกด้วยค่ะเรียกว่าเป็นหนึ่งซีรีส์ที่ประสบความสำเร็จสุดๆ
เศษ ค่ะ เดอะ ใน
คลิปนี้ก็ไปส่องโมเมนต์บรรยากาศฟินๆ โมเมนต์น่ารักของสี่นักแสดงนำจากเขมจิราต้องรอดเก่งน้ำปิงและเติ้ลเฟิร์สวันกันค่ะ
ขอบคุณกระแสตอบรับทุกทุกช่องทางเลยนะครับ วันนี้ทางไอชีก็มอบรางวัล The Phenomenal ให้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆ จริงๆ รางวัลนี้แบบว่าไม่ใช่ไม่ใช่แค่แบบ ความเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่แค่คำขอบคุณของไอชีที่แบบมอบให้เรารู้ว่ามันแบบประสบความสำเร็จมากประมาณหนึ่งเนาะแต่ว่ามันมันคือขวัญและกำลังใจที่มอบให้กับพวกเราทีมงานเบื้องหลังทุกคนเลย แล้วก็มอบให้กับแฟนๆที่อยู่ทั่วโลกที่มีความเชื่อเหมือนเราว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะรอดไปได้อะไรเงี้ยครับแล้ววันนี้เขมจิราก็รอดแล้วจริง
ครับผม
ๆ แล้วตอนนี้ เรายังหวังว่าเราจะรอดไปกว่านั้นอีก
จริงเหรอ
ครับพูดได้เลยไหมครับ
แล้วแต่เลย
เฮ้ยมีอะไรด้วยเหรอ
ปกติที่ถามว่าพูดได้ไหมเนี่ยส่วนมากจะไม่ได้แต่ได้ได้ไปก่อน
ก็ใน line up ต่อไปของดูมันดินะครับ ก็จะมีเขมจิรา Special Episode นะครับ
อ่า
line up ต่อไปของดูมันดินะครับ ก็จะมีเขมจิรา Special Episode นะครับ
อ่า นี่
ใช่ครับ
เนาะพ่อครูพ่อครูพ่อครูใส่แว่นนะฮะยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วย
ใช่ครับ ก็ในปีหน้าขอฝากติดตามเขมจิราตอนพิเศษนะครับ ที่จะมีเรื่องราวที่เราให้ดูกันครับ
ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วย
ก็ในปีหน้าขอฝากติดตามเขมจิราตอนพิเศษนะครับ ที่จะมีเรื่องราวที่เราให้ดูกันต่อไปว่าพ่อครูเนี่ยจะมีเส้นเรื่องหรือจะต้องไปปราบผีตนไหนอีกหรือเปล่า หรือว่าเพื่อนเจ็ดเพื่อนชาญจะมีเรื่องราวพิเศษอะไรเพิ่มขึ้น
เนาะ
หรือตัวน้องเขมเองจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคอะไรก็ฝากเป็นกำลังใจให้ครับ เชื่อว่าทุกตัวละครจะเติบโตขึ้น แล้วก็มีมุมมองที่มีมิติเพิ่มขึ้น
ครับ
แล้วก็จะได้เห็นว่าชีวิตหลังจากผ่านพี่ลำพึงมาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง ก็ฝากคนทางบ้านแบบให้กำลังใจน้องเขม
เนาะ นะ
ให้ต้องรอดอีกครั้งด้วยนะครับ
ครับขอเสียงปรบมือด้วยเอาเลยฮะและนี่ก็คือเป็นไลน์ ยูทูบเบอร์ เติ้ลเฟิร์สวัน สวัสดีฮะ สวัสดีฮะ ยังไงบ้าง
ครับผม
เรื่องนี้เป็นยังไงว่ามันพิเศษยังไงฮะ
ครับผม โอ้ ว้าว
ว้าวยังไงฮะ
อ่ะสักหน่อยสิ
ครับ ยังไงครับพี่เติ้ลครับ
ก็คือเรื่องนี้ก็คืออ่าน้องชอบคุณครับ ตอนแรกเขามีช่อง YouTube เป็นของตัวเองแล้วใช่แล้วเขาก็อ่าโดนแฟนเลิกบอกเลิกไปแล้วเขาก็แบบเขาจะมาสู้ทำช่องของตัวเองใช่แล้วแล้วแล้วผมพูดถึงช่องช่องอื่นได้ใช่ไหมสตรีมมิ่งอื่นได้ใช่ไหมเนี่ย
อ่า อืม ครับ ได้ได้เอาอักษรย่ออักษรย่อ
อ๋อโอเคมันเป็น อ๋อโอเคครับยอทอยอท
โอเค โอเคยอทอ
อ่า โอ้โหชื่อเด่นมากครับผมแล้ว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 เราก็ไปสมัครเป็นตากล้อง
<laughs> โอเค อ่ะครับผม อ๋อยทบ
ใช่เพราะเราแบบอยากช่วยเขาให้แบบ success ในการทำ
ได้เลยอ่
Yes.
ครับผม
าเป็นยทบแล้วเลยฝากเป็นตกแล้วกันเนาะในการขอเนาะโอเค
ใช่ใช่ใช่
Yes.
ได้เลยย่อหมดเลยนะฮะนะฮะยังไงก็ฝากคนติดตามด้วย
ฮะ อ๋อเนี่ยเขาเขาภาษาเขาจะภาษาอังกฤษนิดหนึ่ง
ได้ได้ได้
Oh.
English นะ
Oh,
โอ้
yes. Uh, <laughs> oh, wow. Oh, hello in the fans. Uh, YouTuber is uh, breaking out the star breaking I G in two thousand twenty-six is star break and the star hall for start breaking out.
Thank you ครับ
อ่ะ ที่พูดมาก็มีเหตุผลนะฮะปรบมือนิดนึงได้ไหมฮะนี่
ครับผม Thank you.
Thank you, thank you, thank you.
พี่ชอบจริงๆเลยนะฮะอ่ะต่อมาเมื่อสักครู่เราเป็นภาษาอังกฤษไปแล้วขั้นต่อมาเนี่ยจีนล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะกับซีรีส์
ครับที่แบบว่าไปตกหลุมรักเขาจากการที่เขาเนี่ยร้องเพลง แล้วเขาบอกว่าให้จีบให้ติดละกันในวันลอยกระทงครับ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องราวของด้วงมากกว่าที่แบบว่าตามจีบเขาอะไรอย่างนี้
นะฮะ
ก็เออส่วนเต้ก็จะเป็นเอ่อว่านฮะแล้วก็ว่านเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเออด้วยความที่มี
เซฟ
feeling เป็นแฟนคลับฮะแล้วก็แบบว่าเออชื่นชอบพี่นายอยู่แล้ว
ครับ
แล้วพอแบบเข้ามาก็แบบเฮ้ยพอเราได้เจอเขาจริงๆตัวเป็นๆเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เหมือนกับที่เราเห็นในจอเลยใชื
อ มอันนี้กับซีรีส์เรื่องที่สามของเธอ
่
ครับ
นั่นเองนะสวัสดีฮะ
ครับ สวัสดีครับ
เองนะสวัสดีฮะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
ครับ
บอกเลยนะคะนัทฮะทุกคนรอคอยมากจริง
ครับผมก็เอ่อเรื่องที่สามของเธอนะครับผมตัวผมจะชื่อสามครับผมแล้วก็เอ่อน้องแจมครับผมก็จะเป็นเอ่อเลขาของพี่ชายผมคือคุณสิบครับผมก็
ครับผม อืม
ผมอกหักฮะหนีไปพักใจที่เกาะครับผมก็ได้รับมอบหมายให้ไปตามผมกลับมาบ้านครับผมก็ติดตามได้ครับผมว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงครับผมสนุกแน่นอนฮะ
อืม อ่า
ครับผมอ่ะสักหน่อย
นัดเดือนไหนเดือนไหน
ดื้อไหมอ๋อ
เดือนไหนเดือนไหนเดือนไหน
เดือนไหน ครับผมก็นั่นเองก็ยัง
<laughs>
ก็ ความเย็น
ได้เลยค่ะเดี๋ยวเราดูดีนะคะว่าจะมีอะไรให้เราได้เซอร์ไพรส์หรือเปล่าแต่ตอนนี้นี่คือตำนานของการเรียก น้ำมี หนูลูกหนูลูกลูกเออเรียกน้ำมีแล้วก็เลย อ่า พอลูก โอเคนะ
Hello. First one.
นี่มาขยับอีก
Oh, today is the story how to stop breaking the stop.
What?
สู้
อ่าพี่อยากจะถามเขาว่าวันนี้เหนื่อยไหมเป็นยังไงบ้าง
She want to ask you what today you Thai.
Yes.
If you Thai, you
Oh, I tie. I tie is it's like a strawberry hot strawberry.
Yeah.
Hold the star and
Everything I believe that is a pencil when you have the pencil.
Oh yes.
แต่ว่าคนนี้เขาน่าจะฟังรู้เรื่อง
Yes, sure. There's maybe a lot and not of things that you guys
จะมา
Yeah, yeah.
ว่าจะมาเป็นทางการแต่เปล่าพากันไป
We love อิงฟ้า We love อิงฟ้า We love อิงฟ้าอิงฟ้า number one in the world.
มาดู
Oh yes, I know you.
อ่ะเต้นท่าพี่อิงฟ้า
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ถึงเราจะเพิ่งจับมือกันในสื่อ แต่เราคือ
ที่เมียกูเคยให้กูไว้กูอยากเป็นฮีโร่มึงช่วยหายไปจากชีวิตกู
กูขอให้กูเลิกเป็นตัวซวยอะคนที่กูรักจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนแล้วก็เสียใจเพราะกู
สัญญานะมึงจะไม่หายไปไหน
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ